มาแล้วครับทุกคนมาแล้วครับสำหรับชุดแต่ง S-Sporty นะครับใน All New Mitsubishi Triton ในรุ่น 4 ประตูเตี้ยของเรานั่นเองนะครับ เอกลักษณ์เฉพาะของรุ่นนี้บอกเลยนะครับ ชุดแต่ง S-Sporty แบบลงตัวสุดๆนะฮะทำให้รถยนต์ของเรานะครับ เท่มีมิติที่ดูดีขึ้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดตกแต่งกระจังหน้านะครับ ครอบตัว C นะครับ สเกิร์ตรอบคันเลย รวมไปถึงสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้มีที่ครอบเสาอากาศที่ครอบกระจกมองข้างนะครับ รวมไปถึงตัวสปอยเลอร์หลังและเป็น shark fin ให้ด้วยนะครับ บอกเลยอยากได้ชุดแต่งแนวนี้หล่อๆรอบคันแนวนี้นะครับ ต้องมาที่นี่เลยนะครับ 0930199901 ติดต่อป๊อกเด้งมา แล้วจัดแนวเท่ๆให้แบบนี้เอาไปใช้งานกัน ในโปรโมชั่นสุดพิเศษในรอบเปิดตัวของเราเอง อย่าลืมทักมานะครับ ทักมาได้เลยเดี๋ยวจัดให้